Chulalongkorn University เป็นหนึ่งในร้อยของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทางด้านวิชาการจาก QS World University Rankings
และวิสัยทัศน์สำคัญของจุฬาคือการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสังคมไทย โดย 3 พันธกิจหลักคือ สร้างผู้นำ สร้างสรรค์ความรู้คู่นวัตกรรม และสร้างสังคมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
เราสร้างผู้นำแห่งอนาคต เพื่อออกไปสนับสนุนการทำงานของภาคส่วนต่างๆ ในสังคมไทย และร่วมมือกับสังคมนานาชาติ นิสิตจุฬาได้รับความรู้ทั้งในห้องเรียนและห้องเรียนเสมือนจริง รวมทั้งบ่มเพาะประสบการณ์นอกห้องเรียน ผ่านการเรียนรู้ด้วยตนเองตลอดชีวิต
จุฬามุ่งมั่นตอบโจทย์ที่ท้าทายของประเทศและของโลกด้วย Impactful Research and Innovation จุฬาจับมือกับภาครัฐและเอกชนของประเทศ สามารถสร้างองค์ความรู้นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อผลิตสินค้าขายแข่งกับโลก
การสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมของจุฬาจะช่วยส่งเสริมศักยภาพในการพึ่งพาตนเองทางด้านเทคโนโลยี และสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศชาติ Chulalongkorn University ทำหน้าที่ขับเคลื่อนการพัฒนาผลงานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆ ด้วยการดำเนินงานที่มีความคล่องตัว ก่อให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว
และนี่คือ 3 พันธกิจหลักที่ Chulalongkorn University กำลังมุ่งมั่นวิจัย และสร้างผู้นำออกไปขับเคลื่อนโลก เพื่อร่วมกันทำให้วันพรุ่งนี้ดีกว่าเดิม